ทำไมผู้หญิงประเทศนี้ ดึงดูดแต่ผู้ชายเลิศ ได้ผู้ชายดีๆ ผู้ชายระดับ high profile เลิศทำไมเธอเป็นคนที่ มีบุคลิก มารยาที่ น่าดึงดูดเหลือเกิน เธอทำยังไง mindset เธอเป็นยังไง เธอโตมายังไงนะคะ วันนี้เราจะเปิดหมดเปลือกมารยาสาวโหดสัตว์รัสเซียนะคะ จะบอกว่าสาวรัสเซียทำไมผู้ชายทั่วโลกถึงหลงรักผู้หญิงรัสเซีย เออทำไมแล้วคนที่เอื้อมผู้หญิงรัสเซียได้อะ มีแต่มหาเศรษฐี ข้อหนึ่งความงามที่โดดเด่น เขาไม่ทำตัวโทรมเขาไม่ปล่อยตัวโทรมค่ะ ผู้หญิงรัสเซียไม่ปล่อยตัวโทรมต่ออายุ 50 60 ยังหุ่น slender เพราะเขาดูแลตัวเองแล้วเขาออกกำลังกายตลอด เพราะเขารู้ว่าความสวยคือใบเบิกทาง เพราะเขารู้ว่าความ สวยหุ่นดี ไม่ใช่แค่ดึงดูดผู้ชาย แต่ยังให้โอกาสดีๆ กับเธอด้วย ข้อที่สองค่านิยมครอบครัวที่แข็งแรง นะเธอจะมีความเป็น ผู้หญิงที่เหมาะจะเป็นภรรยา ผู้หญิงรัสเซียจะฉลาดตรงที่ว่า เขาจะเลือกผู้ชาย เขาจะต้องดูก่อนว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้นำครอบครัว มันมีสองคำที่ผู้หญิงรัสเซียเลือก provider mindset ก็คือผู้ชายที่อุปถัมภ์ผู้หญิง ถ้าผู้ชายไม่มี mindset นี้ตัดออกได้เลย และสอง masculine energy ก็คือผู้ชายที่เป็นผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษเป็น gentleman ถ้าไม่มีเขาไม่สร้างครอบครัวกับผู้ชายแบบนี้ นี่คือการที่ เป็นผู้หญิงในฝันของผู้ชายทั่วโลก ไม่ใช่แค่ผู้ชาย ประเทศเขา ผู้ชายทั่วโลกอยากได้ผู้หญิงแบบนี้ อย่างมีคำที่บอกว่าถ้าจะมีเมีย นะคะ จะต้องมีสองอย่างในตัวเองก็คือเป็นผู้หญิงญี่ปุ่น แล้วก็เป็นผู้หญิงรัสเซียอยู่ในตัวเดียว อ่อนหวานอ่อนโยนเหมือนผู้หญิงญี่ปุ่น เป็นแม่บ้านแม่เรือนและ สวยแซบเรื่องบนเตียงถึงเหมือนสาวรัสเซีย และทำไมผู้ชายทั้งโลกถึงชอบสาวรัสเซีย นอกจากความสวยคือพลังงานของเขา เลอค่าที่สุด คือเขารู้สึกว่าตัวเขาอะเหมือนเพชรเม็ดงาม ตัวเขามีคุณค่า เขาจะไม่เสียพลังงาน เขาจะไม่ให้ค่าผู้ชายที่อ่อนแอเด็ดขาด soft guy ไร้สาระเขาไม่สน เพราะเขาเชื่อในพลังงานของ masculine energy เขาเชื่อในพลังงานของความเป็นผู้ชาย เขาไม่จำเป็นต้องมานั่งแข่งขันกับผู้ชาย เขาไม่ได้แข่งขันกับผู้ชาย เขาไม่จำเป็นต้องโชว์ความ strong ให้กับผู้ชายว่าฉันเก่งมาก ฉันแบบฉันทำงานเท่าเทียมกับเธอ ฉันนู่นนี่นั่น ไม่ ฉันไม่สน เขาไม่สน พลังงานเขาอยู่ในตัวเขาอยู่ใน energy อยู่ในจิตวิญญาณของเขา เขารู้ว่าเขาจะ treat ผู้ชายยังไง ให้ผู้ชายเป็นผู้ชาย เขารู้ว่าเขาควรปฏิบัติตัวยังไงกับผู้ชาย ให้ผู้ชาย support ดูแลเขา และเขารู้ว่าเขาจะต้องเป็นผู้หญิงแบบไหน เพราะเขาเจอเขาวัฒนธรรมเขาปลูกฝังมาแบบนั้น นะคะ คอร์สมารยาโหดสัตว์รัสเซียอันดับหนึ่ง ที่ผู้ชายทั่วโลกคลั่งรัก เธอคิดว่าราคาเท่าไหร่และสอนทั้งจริตมารยาและบนเตียงของสาวรัสเซีย คุณอยู่ในสถานะไหนก็ได้นะผู้หญิง คุณเอาหลักการมารยาโหดสัตว์รัสเซียไปใช้ เมย์ให้โปรนี้ถึงเที่ยงคืนนะคะ เมย์จัดเซตให้นะคะ2คอร์สเลยมารยาโหดสัตว์รัสเซีย ถ้าซื้อราคา ถ้าซื้อแยกคือ 13,000นะคะ ซื้อแยก 13,000 ซื้อเซตรวมราคา 8,888 บาท บวกกับคอร์สเสน่ห์ครอบงำจิตให้หลงรักฉันคนเดียวเลยตอนนี้เลย ตอนนี้อย่าลังเลนะคะ มารยาโหดสัตว์รัสเซียเหมาะมาก เพราะเมสอนทั้งเรื่องบนเตียง และสอนทั้งจริตมารยาของสาวรัสเซีย การพูด การวางตัว การดูแลตัวเอง การดูผู้ชายยังไง การเลือกผู้ชายยังไง แบบสาวรัสเซีย เธอไม่มีใครสอน เรื่องบนเตียง สาวรัสเซีย number one นะจ๊ะ number one นะจ๊ะ มันมีท่าออกกำลังกายท่าบริหารยังไง เดี๋ยวในคลาสฉันจะทำให้ดู